ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้
ฟังแล้วคุณจะรู้ชายแดนใต้ดีดี
นอกจากนี้ค่ะสำหรับพื้นที่เบตงของเรานะคะก็มีการเปิดศูนย์ร่วมปันน้ำใจนะคะในการที่จะเปิดรับบริจาคนะคะให้กับพี่น้องผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาซึ่งเปิดเต็นท์รับบริจาคกันมาแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะที่หน้าศูนย์ตสเทศบาลเมืองเบตงนะคะก็มีทั้งท่านนายอำเภอเบตงนายอมรชุมช่วยนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนายสกุลเล็งลักกุลนะคะส่วนราชการต่างๆแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามมีครูนักเรียนนะคะวันนี้เนี่ยในช่วงเที่ยงๆนะคะก็มีการร่วมส่งรถบริจาคน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งและแล้วก็สิ่งของจำเป็นค่ะนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดยะลานะคะซึ่งทางอำเภอเบตงก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะได้ร่วมกันนะคะแบ่งปันน้ำใจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดยะลาค่ะโดยสิ่งของที่จำเป็นนะคะที่เรารับบริจาคค่ะก็จะเน้นเรื่องของน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและของใช้อื่นๆที่จำเป็นค่ะ แล้วก็พวกไข่ไก่อะไรแบบนี้นะคะทราบข่าวมาว่าที่จังหวัดยะลาของเราเนี่ยต้องการเป็นจำนวนมากแล้วก็พวกอาหารสดนะคะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีการรวบรวมกันนะคะที่เต็นท์รับบริจาคหน้าศูนย์ตสแล้วก็นำใส่ขึ้นบนรถบรรทุก หกล้อนะคะในการที่จะลำเลียงไปยังอำเภอเมืองยะลานะคะไปที่จวนผู้ว่านะคะจากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ของจังหวัดยะลาของเราในรอบกว่าสามสิบปีนะคะทำให้พี่น้องประชาชนของเราก็ได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักเลยนะคะหากว่าพี่น้องชาวเบตงเองนักท่องเที่ยวนะคะหรือว่าท่านใดที่รับฟังรายการของเรานะคะอยากจะร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในครั้งนี้นะคะก็สามารถแจ้งความประสงค์กันเข้ามาได้นะคะซึ่งพื้นที่อำเภอเบตงของเราเนี่ยจะเปิดรับบริจาคสิ่งของนะคะไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้ค่ะที่ศูนย์ตสอยู่ใกล้ๆกับหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงซึ่งในแต่ละวันนะคะถ้าหากว่าของเนี่ยเต็มรถบรรทุกนะคะเราก็จะออกไป ทุกวันเลยนะคะเพื่อที่จะนำสิ่งของเนี่ยไปส่งถึงผู้ที่ประสบภัยนะคะแล้วก็ขอให้สถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ในทุกๆพื้นที่ได้คลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วแล้วก็ภาวนานะคะให้ฝนเนี่ยอย่าตกนะคะถ้าตกก็ตกแบบน้อยๆนะคะอย่าตกเยอะเลยนะคะเพราะว่าณขณะนี้บางจุดเนี่ยน้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะยิ่งถ้าฝนตกมาซ้ำอีกเนี่ยน้ำมันก็จะท่วมขึ้นมาอีกนะคะก็เห็นใจแล้วก็สงสารเลยนะคะกับภาพข่าวที่ได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากจุดนี้กันไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ